อืม
เองกันตรงนั้นไปแล้วกันที่มากันอีกจุดหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพี่เอาฮูล่าไปนี่ให้ไอ้สตันให้ เฮียแอปไลฟ์สดกูมีแอปเชียอะไรบ้าง เยอะแยะเต็มไปหมดใช้ไม่เคยครบ กดแม่งไม่ได้คือกดอีกอันเดี๋ยวไอ้เหี้ยบัฟปุ๊บหาย โอ้ พลาดตังไปเยอะเลย โอ้